วัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ COM U I DO นะครับและวันนี้ครับผมไม่ได้มาแกะเคสแต่อย่างใด วันนี้ครับผมมีอุปกรณ์ดีๆมานำเสนอครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับหูฟังไร้สายที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลงทำงานหรือแม้กระทั่งเดินทาง และที่สำคัญครับตอบโจทย์สำหรับเหล่าเกมเมอร์นะครับหูฟังตัวนี้ครับเป็นหูฟังตัวใหม่จากแบรนด์ของ HyperX นะครับ และวันนี้ครับผมมากับ HyperX Cirro Buds Pro นะครับ หูฟังเสียงดีเบสแน่น ตอบโจทย์สำหรับคอเกมเมอร์อย่างผมนะครับ ด้านในมีอะไรบ้าง ฟังก์ชันเป็นแบบไหน และที่สำคัญราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันในคลิปได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องของ HyperX Cirro Buds Pro นะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกล่องใส่ คู่มือนะครับสำหรับการ ใช้งานวิธีการใช้งานปุ่มกดต่างๆนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัวกล่อง ใส่หูฟังของตัว HyperX Cirro Buds Pro ตัวนี้นะครับด้านนอกจะเป็นสีดำด้านนะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ด้านบนนะครับจะมีเป็นไทม์ไลน์เอาไว้นะครับของ HyperX ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรูสายชาร์จสำหรับ USB Type C นะครับ แล้วในกล่องนะครับจะมีกล่องเล็กๆอยู่ด้านในอีกทีนึง ด้านในนะครับจะมีเป็นตัวชุดสายชาร์จสำหรับ ด้านหนึ่งเป็น USB Type A ธรรมดานะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นหัว Type C สำหรับเสียบเข้า สายชาร์จของเราสามารถชาร์จได้กับอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ หรือเสียบชาร์จกับคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยนะครับ ขนาดของหูนะครับ3ไซส์ซึ่ง ในนี้มันจะมีมาให้ 2 คู่นะครับ ซึ่งอีกคู่หนึ่ง จะถูกติดตั้งอยู่ที่ตัวหูฟังแล้วนะครับ โอเคครับ มาดูตัวหูฟังกันว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่ากล่องของหูฟังจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ ด้านในตัวหูฟังนะครับจะเป็นจุก earbud เลยนะครับ สามารถสวมเข้าไปใส่ในหูนะครับ อย่างแนบสนิทและที่สำคัญครับ มีขนาดไซส์ของจุกนะครับถึง 3 ไซส์เลยทีเดียวที่ตัว HyperX เขาให้มาด้วยสำหรับคนที่มีหูขนาดที่ เล็กกว่านี้หรือว่าใหญ่กว่านี้นะครับ สามารถเลือกเปลี่ยนจุกสำหรับการใส่หูได้เลย หูฟังตัวนี้นะครับ HyperX Cirro Buds Pro ตัวนี้นะครับมากับเทคโนโลยี Hybrid ANC นะครับ ซึ่งที่จะสามารถตัดเสียงรอบข้างเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับได้สัมผัสกับบรรยากาศ ได้สัมผัสกับคุณภาพของเสียง ได้จดจ่อกับงานที่ฟังหรือเพลงที่กำลังฟังอยู่นะครับ และที่สำคัญครับสำหรับชาวเกมเมอร์เลย ตัวนี้ดีมากๆ HyperX Cirro Buds Pro ตัวนี้ครับ จะมีโหมดสำหรับ Gaming Mode นะครับ ตัวนี้ตัวหูฟังตัวนี้ครับ มีการเชื่อมต่อแบบ Low Latency นะครับ มีเวลาแฝงในการส่งข้อมูลค่อนข้างต่ำเพียง 90 millisec เท่านั้น แทบจะแยกไม่ออกเลยภาพกับเสียงในขณะที่เราใส่หูฟังบลูทูธนั้นนะครับแทบจะมองไม่ออกเลยว่ามัน delay กันด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับคอเกมเมอร์จะได้รับอรรถรสในการใช้งานในการเล่นเกมนะครับเต็มประสิทธิภาพแน่นอน ตัวหูฟัง HyperX Cirro Buds Pro ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ 1 จะเป็นสีแทนนะครับจะออกขาวๆหน่อยนึง แต่ว่าจะไม่ขาวมากนะครับ ถัดมาจะเป็นสีดำคือตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงิน ตัวหูฟังนะครับมีการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ 5.2 นะครับ และยังสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง PC นะครับ มือถือ โน้ตบุ๊ก และอุปกรณ์อื่นๆ ที่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ รวมถึง สามารถเชื่อมต่อกับ Nintendo Switch ได้ด้วยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อง่ายมากๆครับ เพียงเชื่อมต่อผ่านบลูทูธในอุปกรณ์ของคุณไม่ว่าจะเป็น PC โน้ตบุ๊กหรือว่ามือถือนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เพียงเปิดฝาพับขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไปดูที่อุปกรณ์บลูทูธในเครื่องของคุณอย่างเช่นโทรศัพท์นะครับ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาค้นหา แล้วคุณจะเจอชื่อของ HyperX Cirro Buds Pro ตัวนี้นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อแค่นี้ครับ เรียบร้อยเลย เชื่อมต่อง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดๆก็ตามนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มตรงนี้ครับจะบอกสถานะของแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่ในกล่องของคุณนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับบอกไว้ว่าถ้าเป็นสีเขียวนะครับแบตเตอรี่จะอยู่มากกว่า 70% ถึง 100% เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นสีขาวแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30% ถึง 70% นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวไฟแสดงสถานะตัวนี้เป็นสีแดงเมื่อไหร่แสดงว่าแบตเตอรี่นั้นอยู่น้อยกว่า 30% นะครับ และเมื่อคุณทำการชาร์จนะครับจะเป็นเหมือนกันเลย แต่ว่าสถานะไฟของแบตเตอรี่จะไม่ได้กระพริบแบบนี้ครับ จะเหมือนค่อยๆสว่างขึ้นและเบาลงนะครับ เป็นแบบ breathing LED นะครับ ซึ่งสีก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ตัวกล่องตัวนี้นะครับจะแสดงเป็นสีเขียวค้างไว้เลยนะครับ ตัวกล่องสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานสุดถึง 35 ชั่วโมงเลยทีเดียว แบตเตอรี่ที่อยู่ในหูฟังนี้นะครับ สามารถอยู่ได้นานถึง 7 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับ และตัวกล่องนี้นะครับสามารถใช้แบตเตอรี่ได้เต็มภายใน 40 นาทีด้วยนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหูฟัง HyperX Cirro Buds Pro ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าโดยความที่ผมใช้มาเองเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะชอบมาก พกพาง่ายสะดวกเชื่อมต่อง่ายและมีฟังก์ชันเยอะ และตัวนี้ครับ ประกันยาวถึง 2 ปีนะครับ จาก s s Thailand นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้หูฟัง HyperX Cirro Buds Pro ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างถ้าชอบนะครับ ไปตามหาซื้อได้กับร้านสินค้า IT ชั้นนำทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ พิมพ์คำค้นหาว่า HyperX Cirro Buds Pro มี 3 สีเลยสีแทน สีดำและสีน้ำเงินนะครับ และเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาและรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้น่าสนใจ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน www HyperX นะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปนะครับในเว็บแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับ HyperX Cirro Buds Pro ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาหูฟังไร้สายอยู่ตัวนี้ผมแนะนำเลยอยู่ที่ราคา 2,990 บาทนะครับ หาซื้อได้ ในร้านค้า IT ชั้นนำทั่วไปนะครับ หรือตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยเลยนะครับ สินค้าตัวนี้ครับมีประกัน 2 ปีนะครับจาก Ascenty Thailand นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้สำหรับหูฟัง HyperX Cirro Buds Pro ตัวนี้ครับ และก่อนจะจากลากันไปครับ ขอขอบคุณ Ascenty Thailand นะครับที่มีอุปกรณ์ดีๆมา ให้ผมนะครับได้แกะให้เพื่อนๆดูอีกอันนึง แล้วก็ได้มาแชร์อุปกรณ์ดีๆนะครับ และวันนี้ครับก็คงมีเพียงเท่านี้กับ HyperX Cirro Buds Pro ครับ 2,990 บาทหาซื้อกันได้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟังไร้สาย เหมาะสำหรับการใช้งานดูหนังฟังเพลงเดินทางเล่นเกม ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณทุกคนมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ 2,990 ดีมาก